ในใจมีกี่คน
ตัดให้ตัดให้
เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อเลโก้ครั้งแรกนะคะ แต่ว่าต่อเลโก้แบบธรรมดามันธรรมดาไป จะมีบทลงโทษ ใครต่อชนะก่อนคนนั้นหอมแก้ม ใครแพ้โดนหอมแก้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกดมาจากไหนอะ
เขาตั้งเอง แล้วก็บทลงโทษก็คือแบบ อันนี้คือการบทบทลงโทษนะคะ
ถ้าจะเล่นแบบเนี้ย
เอาไป
จูบไปเลย
เขาเป็นคนเปิดเผย เริ่ม
เนี่ยอยากอยากรู้จักมัดมายกันใช่ไหม
ไม่ มันมาเป็นคนดีไม่ห่างเหินอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เออ เดี๋ยวก็เคยต่อเลโก้ปะเนี่ย
ไม่เคย ไม่เพราะฉะนั้นเธอต้องต้องเอื้ออำนวยให้เขา โดยการรอให้เขาต่อหมดถุงกันก่อนแล้วเธอค่อยเริ่ม ทุกคนอะไรเนี่ย
ใจเย็นๆ
ดูทุกคนอะไร มันได้ยังไง ใครมันจะไปต่อได้ เขาแพ้แล้วลงโทษเขาเร็ว
เป็นคนไม่มีความพยายามเลยอ่ะ
reference ของสองตัวนี้คือคือเอ่อซิมบ้ากับซูโม่นะคะ คือแมวของคุณเขานะคะ
จริงน่ารักมากจริงๆแล้วคือไม่ดุเลยค่ะแต่ขี้บ่นนะ
เหมือนเจ้าของอะ
และรักไหม
รัก แต่ห้ามเลิกสวยนะห้ามเลิกเลิกสวยปุ๊บละเลิกเธอจะได้รู้สึกแบบเหมือนมีเทรนเนอร์ส่วนตัวไงจะได้แบบสวยตลอดเวลานะคะ
พูดแล้วนะ ทุกคนก็ดูเอาเถอะผู้หญิงของมัดมายนั้นเมื่อมาเป็นผู้หญิงของมัดมาย
ต้องดูแลตัวเองต้องสวยตลอดเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม แบบไหนถึงเรียกว่าสวยอ่ะ
แบบเธอไงคะ
อย่า เนี่ยทุกคนดูมัดมายเป็นแบบนี้จะต้องทันนะคะจะต้องรู้ทันคำหวานของมัดมายนะคะว่านี่คือคำหวาน
เฮ้ย อ๋อคำพูดจริง
เขาก็พูดจริงเงี้ยกับผู้หญิงทุกคนคุณถามหน่อยว่าผู้หญิงที่มานั่งตรงนี้มีใครบ้างที่เขาบอกว่าไม่สวย
ไม่ทุก ไม่สวยคือไม่ให้เข้าห้อง
ไม่เป็นคนน่ารักนะคะ
นะใช่ไหม
น่ารักเป็นคนแบบว่าไม่ได้แบบว่างี่เง่าอ่ะ
แหม เห็นไหมมองไม่งี่เง่าทุกคน จริงจริง
แต่มอมอ เจ้าชู้
มัดไม้อะไรคะ
ตอนนี้มีผู้หญิงอยู่กี่คนน่ะ
มีเธอไง
และใครอีก
ไม่รู้ ความจำเสื่อมขึ้นมาทันทีเลย ใช้สมองเยอะเกินต่อเลโก้ รูปเป็นร่างละแล้วดูของมอมอ ยังแยกยังแยกไม่ออกเลยว่าอะไรเนี่ย
ค่อยมองออกเห็นไหมต้องเห็นภาพรวมก่อน
แทนที่เขาจะทำอันใหญ่ๆมาให้ทุกคนชิ้นมันเล็กมากเลยอะ
เอาแล้วเธอเป็นคนซื้อนี่เธอไม่รู้หรอ
ไม่รู้เขาแค่อยากหาอะไรที่เหมือนซูโม่กับซิมบ้า
นี่น่ารักอ่ะ น่ารักจังเลย
อ่ะ เขาก็เลยไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงอ่ะเขาก็คิดว่ามันจะต่อง่ายอ่ะ
มัดมาย
ขา
เธอว่าคนเขาจะสงสัยไหมว่าเราสองคนรู้จักกันได้ยังไง
ก็คุณไง
เราเหรอ
คุณน่ะฟอร์มา คุณน่ะฟอร์มาตอนเช้าแล้วนี่ก็แบบว่าเพิ่งตื่นมาแล้วใครฟอร์มาวะสวยตรงสเปคทักมาเลย
คืออย่างนี้หลังๆอะเพิ่งมาเล่น TikTok แล้วก็เหมือนกับว่าวันนั้นก็นั่งไล่ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอพอเราเจอปุ๊บเราอุ๊ยของ rare item ก็เลยลอง follow IG เฉยๆแบบลอง follow เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏทักมาเลยจ้า
เธอคิดไหมว่าเขาจะทักไป
อืม
จริงเหรอ
ไม่ไม่
มันจะไม่ทักได้ไงดูหน้าเขาสิคุณทุกคน รีบเลยรีบเลยแบบวันนั้นแบบเราตื่นมา
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นคนถ่ายรูปขึ้น
ไม่ตัวจริงเธอก็สวยคือถ้าตัวจริงเขาไม่สวยเขาจะไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้เขาจะถูกขับไล่ในประเทศออกไปตั้งแต่เด็กแรก
จริงเหรอ ไม่ไม่เราไม่ใช่คนดี
เราเป็นคนจริงใจที่สุดในโลก แต่คุณเมย์ตรงปกไง
เคยเจอไม่ตรงปกหรอ
ไม่เคยเพราะว่าสแกนมาก่อนอยู่แล้วคือปกติผู้หญิงที่มาคุยมาก็จะเช็คโปรไฟล์มาก่อนอยู่แล้วไงและอย่างคนนี้คือเราก็รู้ไงเขาเป็นนักแสดงช่องเจ็ดไงเขาต้องตรงปกและนี่ก่อนจะทักไปไม่ได้ว่าอยู่ท่ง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 ทักไปนะคะทักไปถามตากล้องตากล้องที่เคยแบบเจอเขาตามงานใช่ป่ะว่าแบบตัวจริงสวยไหม เมซิลินตัวจริงสวยไหม แล้วตากล้องก็แบบพูดไปเสียงเดียวกันว่าแบบตัวจริงสวยมากตัวจริงสวยมาก
ขอบคุณตากล้องทุกคนมากเลยนะคะที่จ่ายเงินไว้ว่าเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ก็เลยทัก
ในใจมีกี่คน ไม่ต่อแล้วเลโก้
หัวน่าจะแตกแทนอะ
ในใจมีกี่คน
เธออยู่
เนี่ยแล้วถ้าคลิปนี้ออกอ่ะ
อยู่หนึ่งในนั้นไง
จะมีปัญหา ใหม่ค่ะทุกคนขอเครื่องจับเท็จหน่อยค่ะอุ้ย sorry ไม่เป็นไร
โอ้ยเธอเขาเจ็บ
ทำไมอ่ะ
เข้าเป็นลูกตา
เนี่ย
สบายอะ
ไม่ใช่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ทำไมอะทำไมไม่ได้หรอ
ที่เราอยู่ด้วยกันได้เนี่ยเพราะว่าค่อนข้างจะทันมากนะคะ
ปากดี
ขี้เหงาเอาแต่ใจ
เอาแต่เธอ
อุ้ย คลิปนี้ต้องบอกแล้วค่ะว่าอายุสิบแปดอัพนะคะ
ดูมาดูอันนี้ดีกว่า
เอาคำถาม
ว่ามีใครถามอะไรมาบ้างเพราะเมื่อกี้เปิด คิว แอนด์ เอ นะคะว่าขอคำถามปั่นๆมาแล้วเดี๋ยวจะให้คุณเมย์เป็นคนตอบนะ เราปวดหลังใครปวดก่อนคะ มันไม่ใช่คำถามนะคะ ต่อไปนะคะไม่กี่วันก่อนเห็นไปเดินพารากอนนะเห็นอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
อ่ะโอ้ยอันนี้ไม่รู้เรื่องนะคะยังไงค่ะเคลียร์
ยังยังไม่ได้ไปเลยเขาไม่ได้ไปเลย
ไปกับใคร
วันไปกับเธอ
อย่าเป็นเลยผู้หญิงของมัดมายอะเหนื่อยเหนื่อย
ทำไมอ่ะ เหนื่อยอะไร
ก็คุณดูเขาดิในใจเขาอะโหกี่คนอะเข้าไปอยู่อะระวังอะอาจจะมีเชื้อโควิดได้คลัสเตอร์ใหม่ในใจมัดมาย
คือเขากลัวเธอเหงาไงเขาไม่อยากให้เธอเดียวดายเลยปะ
หมายความว่าไงอะ
เขาหาเลยหาเพื่อนบ้านให้เธอไง
อ๋อ มัดมายยอมรับแล้วนะคะ ว่าเขามีหลายคนมากๆ
อะไร ต่อไปนะคะ เหตุการณ์รถไฟชนกันแบบซึ่งซึ่งหน้าไม่รู้จะขำหรือร้องไห้ดี
เล่าสิ
ไม่มีส่วนมากก็แบบว่าเอามาเจอกันได้มากินข้าวด้วยกันได้อะเธอลองปะล่ะวันเนี้ย
ใครล่ะ
ไม่รู้
ก็ได้นะ
เขาใจกว้างอะบ้านเนี้ย ไม่ไม่นะเป็นผัวเธอ อะไร
เยาวชน
แปลกทั้งนั้น
แต่ว่า inbox คือมีแต่คนบอกว่าอยากเป็นผู้หญิงของมม
อืม อืม
เอาสิ
อ่ะเธอภูมิใจไหมเธอภูมิใจไหม
ใครใครเป็นใครเป็น
เธอแหละไม่รู้ไม่รู้เกลียด
ใครเหรอ ใครเหรอใคร
เธอเลยเธอเลยเธอต้องภูมิใจ
ใคร ทำไมอ่ะ
เธอเขาไม่
มันไม่เจ้าชู้อ่ะ
เขาเป็น rare item
แต่ความเจ้าชู้อ่ะกับความหนักแน่นอ่ะนี่ชอบแวะ
ไม่แวะ
เดี๋ยวก็แวะ
แวะไปไหน
ก็สวยๆปุ๊บก็แป๊บนึงอะเนาะโอ้ฮัลโหล hi ชอบแบบแวะไป say hi อย่างเงี้ย
ไอ้สุดท้ายเขาก็กลับมาอยู่กับเธอไง
เก็บตังค์
ไม่ใช่
เข้าใจป่ะคือเมย์พูดอย่างนี้ว่าถ้าเกิดนั่นเก็บตังค์ดีกว่า
อะไรกัน
จะเก็บแบบเข้าบัญชีให้มัดมายไว้มัดมายจะได้อยู่คนเดียวตอนแก่
อืมเพราะเธอจะไม่อยู่กับเขาแล้ว
<laughs> เจ้าชู้
คำถามต่อไปนะคะ อะไรเอ่ยเจ้าชู้มาก เธอชี้อะไรอ่ะเธอชี้อะไรอ่ะ เขาเหรอ
เจ้าชู้
ขอคนที่แซ่บสุดแบบลืมไม่ลงเลย
ใครจ๊ะ ความแซ่บแบบไหนเนี่ยเล่าซิ
นั่นนั่น นาทีนี้ก็ต้องคุณคุณแล้วล่ะมัน sexy lady จริงๆทุกคน ต่อไป เมื่อวันที่อยู่กับเราทำไมรีบกลับจัง หึ
เมื่อวานเหรอ
อืม เนี่ยเขาบอกเมื่อวานที่อยู่กับเราทำไมรีบกลับจัง
บ้าเขาอยู่กับฉัน เราเรา
เมื่อ
แน่ เรานี่นะ ไม่ใช่อยู่กับฉัน
อื
อ
มื
ม
ขิงจับ
เมื่อวานบอกว่าจะถ่ายหลอกให้ฉันแต่งตัวฟรีไม่ถ่าย
อ้าว มันไม่ได้มีเมื่อวานมันไม่มีเวลาแล้ว
มัวทำไรอ่ะ
มันไม่มีเวลา
เอาหาสี่ตัวเจอหรือยัง
หาหาไม่เจอเลยตอนเนี้ย
มัดมายโรแมนติกแค่ไหนอะอยากรู้อะ
เขาก็เคยเซอร์ไพรส์เธออยู่นะว่า
เนี่ยเราก็ไม่ยอมทำแล้วอะ
อยู่ไปนานๆเดี๋ยวก็ได้อีกรอบ
โอ้โหดูดีเปลี่ยนไปแล้วนะ
ไม่เปลี่ยนไปเป็นคนดี
พอหลังจากเมื่อคืนก็เปลี่ยนไปเลยนะแค่เรื่องเมื่อคืนก็เปลี่ยนไปเลยเหรอ
ไม่ไม่ ไม่เปลี่ยนไป
เธอเปลี่ยนไป
จริงๆไม่เปลี่ยนไปเลยเอาอะไรมาเปลี่ยนไป
เธอเปลี่ยนไปอ๋อมันเป็นอย่างนี้เนาะ
ไม่ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนไปแต่ละคนใน story พี่คนไหนตัวจริงคะ คือมันจริงทุกคนอะคำถามนี้มันมีมาหลายปีมากแล้วมอก็ตอบไปเป็นล้านรอบแล้วว่าจริงทุกคนถ้าไม่จริงจะไม่ได้อยู่ใน story มอ ใช่ไหม
ไหนตอบซิว่าจะมีแฟนทั้งหมดกี่คน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนที่เจอวันก่อนใครครับพี่มอมอ วันก่อนเยอะเนาะวันก่อนไหนวันก่อนไม่ได้ไปไหน
ใคร
วันก่อนก็อยู่กับเธอเหรอ
ใคร
ไม่ใช่ไม่ไม่รู้
ใคร
ส่วนไหนของพี่มอมอที่ทำให้ผู้หญิงหลงไหลแบบเลิกรักไม่ได้ อ่ะ นิสัย
คือเขาเป็นคนไม่บังคับ
อืม
แล้วก็ให้ให้อิสระได้เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะให้พื้นที่ก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ต่างหาได้ยากในแบบผู้หญิงอะ
แหม ไม่เงี่ยว
ขิงเลย กัดเธอแทน
ใช่ยอมสวยยอม
ไม่จริงเมื่อกี้ขอกัดก้นยังไม่ให้กัด
ก็มาดูขอกัดอะไรแทนที่จะแบบกัดส่วนอื่นไม่ได้ไงกัดแขนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เคยแบบตอนเด็กๆเหรอแบบกัดพุงกัดก้นอย่างเงี้ยแบบหมั่นเคี้ยวอ่ะ
เฮ้อไม่มีอ่ะ คุณเมซิลินคุณไม่เห็นร้ายเหมือนในละครเลยไหนคุณลองรับบทนางร้ายให้ดูหน่อย เหมือนละครที่คุณเล่นนะเอาสักเรื่องหนึ่ง
ก็จริงๆก็ไม่ต้องหรอก
เพราะว่าอะไรเพราะว่าร้ายอยู่แล้ว
มีคนอื่นปะล่ะ
อ่ะถามใคร
เธออะ
<laughs>
ยังไงนะ
ไม่มี ไม่มีวันนี้ <laughs> มีวันพรุ่งนี้แทน
เออเป็นไงหรอ
แล้วก็ตอนแรกก็เหมือนดีอยู่ใช่ป่ะแล้วนึงเราก็เลิกคุยกันไปไปเถอะแล้วเราแล้วเขาก็กลับมาคุยกับเธอใหม่เสร็จแล้วเราก็เลิกคุยไปอีกแล้วก็เนี่ยกลับมาใหม่
เออ นะเพราะนี่เขาก็จะมีผู้หญิงของเขาอยู่เรื่อยๆไง
แต่รอบนี้จะปฏิปต่อไหม
อืมว่าไง
อืมปฏิปต่อปฏิปต่อ
ทุกคนได้ยินใช่ไหมคะ
เป็นพยานค่ะเป็นพยาน
มันไม่เคยมีมีของคู่กันแบบ กับผู้หญิงปะ
กับเธอไงแล้วเธอก็เอาแหวนเขาไปหลุดลอกลวยลาไม่รู้เขาจะซื้อให้เธอใหม่
เอาถามก่อนว่าแหวนที่มันไม่จะให้ไม่เคยซื้อให้ใครก่อนหรือเปล่ามีเปล่า
ไม่ซื้อซ้ำ ไม่เคยซื้อให้ใครซ้ำกันจะซื้อซ้ำทำไมล่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ซื้อซ้ำแต่เคยซื้อ
ไม่แต่ซื้อแบบเดียวกันเลยซื้อแบบเดียวกันแบบแจกเลย เราเล่น เราเล่น
Three hours later.
มันต่อไม่เสร็จแล้วเนี่ย นี่ก็เวลาผ่านไปแล้วสามชั่วโมงนะคะก็คือได้แค่นี้ไหน โชว์สิ
อยากเห็นซิมบ้าละสิ ดาดาดา
ได้แค่นี้จริงๆทุกคนมันยากมากได้แค่นี้ก็คือแบบบุญแล้วเทียบอะแข่งกันเลยว่าใครชนะ ใคร เธอเธอใช่ไหม อ่ะโดนลงโทษเธอโดนลงโทษ
คนชนะโดนลงโทษเหรอ
เขาโดนลงโทษไง
อ๋ออ๋ออ๋อโดนแล้ว
อะไรสิ
โดนแล้ว โดนแล้ว
เขาโดนลงโทษไง
เคยมีคนทำแล้วใช่ไหม
แบบทำเหมือนไม่เคย อะไรอ่ะ โอ้โห
ขอบคุณสำหรับเลโก้นะคะ
เลโก้นี่ไม่เป็นเลโก้ใครรับจ้างไหมคะใครดูคลิปอยู่แล้วรับจ้าง inbox มานะ
ไม่เราอยากเก็บเธอไปคนเดียว
เอาก็เขาด้วยไง
วิ
แล้วก็เก็บเลโก้ไว้ด้วย เก็บเลโก้ไว้ด้วยเข้าใจไหม
อะไรนะ
เก็บเลโก้ไว้ด้วย เข้าใจไหม
เขาบอกว่าถ้าเราทำแบบเนี้ย แล้วมันจะเกิดการแบบแรงดึงดูดทันทีเว้ย เห็นปะ
โอ้โห Amazing มาก Amazing มากโอ้โห
อุ้ยแรงดึงดูดมันมีจริงๆอ่ะ
เอาจริงเหรอ
ดูดิดูนะคะ
ไม่ได้ดังใจเลย
ชอบขัดใจอ่ะ
มันไม่ได้
หนึ่งสองสาม
ได้ดังใจยัง
โอเค
โอเคปะ ไปหาอะไรอื่นทำดีกว่า
ไปไหน ไปไหนอะ
ห้อง